แล้วราคาเท่าไหร่
ราคา สาม ล้านมีทอนแน่นอนค่ะ
บ้านกว้างแค่ไหน วิ่งสี่คูณร้อยได้สบายๆ ด้วยเนื้อที่ข้างบ้านยาวถึง สิบหกจุดห้า เมตร ไป
พื้นที่ด้านหลังก็กว้าง ประตูด้านหลังออกมามีพื้นที่เอาไว้สำหรับล้างซักล้าง
บริเวณรั้วรอบบ้านเราแถมไฟโซลาร์เซลล์ให้ฟรี สว่างมากทุกคน
มืดแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว บ้านเรามีระเบียง มีไฟรั้ว มีไฟกิ่ง เห็นปะสวัสดีค่ะ เรามาดูด้านในบ้านกันต่อนะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง บ้านหลังนี้นะคะ มีขนาดห้อง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัวค่ะ ห้องโถงเราก็จะกว้างมากค่ะ บริเวณนี้เป็นส่วนของห้องโถงนะคะ ห้องโถงกว้างอันนี้นะคะ เราจะมีส่วนของไฟเพดาน แล้วก็ส่วนของ ไฟโคมให้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นส่วนของประตูที่สามารถเปิดเข้าออกตรงด้านข้างได้เหมือนกัน
ส่วนตรงผนังด้านนี้นะคะ เรามีการตกแต่งเป็นระแนงไม้เทียมให้สวยเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของห้องแรกนะคะ อันนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์ ด้านในเราก็จะติดโคมไฟ มีปลั๊กไฟ มีสวิตช์ แล้วก็เหมือนเดิมช่อง service แอร์เราก็มีให้ไว้ด้านบน นี่นะคะ ตรงนี้ช่อง service แอร์อยู่ตรงนี้ เผื่อลูกค้าแบบช่วงนี้อากาศร้อนอยากจะติดแอร์ก็คือซื้อเครื่องแอร์มาติดได้เลย ห้องนี้ประตูจะเป็นบานสวิง เราให้เป็นบานกระจกเต็มบานเลย แล้วก็แต่งคิ้วนะคะ แล้วก็จั่วด้านบนตรงนี้ ข้างบนจะเป็นกระจก ห้องนี้ให้ความสว่างมาก ก็คือลูกค้าจะเอาทำไปเป็นห้องนอนก็ได้ ห้องนั่งเล่นก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูห้องที่สองกัน ในส่วนของห้อง master นะคะ เป็นห้องนอนหนึ่งห้องค่ะ มีห้องน้ำหนึ่งห้อง หน้าต่างตรงนี้เป็นบานพับ เสียงทำเองนะคะจริงๆหน้าต่างไม่มีเสียง อันนี้ห้องน้ำเรามี เรามีเอาตัวนี้ให้ค่ะ shower rain เอาไว้สระผมอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีตัวสุขภัณฑ์ให้ มีตัวอ่างล้างหน้า แล้วก็มีลิ้นชักด้านล่างนะคะคุณน้า คุณน้าต้องการแบบ สไตล์ luxury นี่เราแนะนำเลยนะคะ ห้องน้ำตรงนี้ น้ำใช้ได้จริงค่ะ ข้างในเป็นลายหินอ่อน marble นะคะ มีกระจก และก็มีราวตากผ้าให้อย่างนี้เลยนะคะทุกคน มีช่องระบายอากาศตรงนี้ด้วย ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยพื้นมีความสะอาดและหยาบกระด้าง ลูกค้าไม่มีการลื่นแน่นอนค่ะ เชิญดูได้เลยนะคะ มัน สะอาดมากๆเลยค่ะ ลูกค้า เต๋ เฮ้ เรง อันนี้ห้องสุดท้ายนะ เป็นห้องนอน ห้องจะเป็นห้องอะไรก็เป็นได้อ่ะ เออ นอนกับใครก็นอนได้ อย่านอนใกล้คนหลายใจนะจ๊ะ ฮะ อะไรนะป้า ใช่ค่ะ ป้าบ้านหนูแถมครัวด้วย ครัวใหญ่ มีซิงค์ล้าง มีอ่างข้างล่าง ป้าเข้ามาดูก่อน ใช่แถม ไม่คิดเงิน ไม่คิดเงิน เข้ามาก่อน เข้ามาก่อนนะ
ห้องน้ำสุดท้ายที่เราจะพาทุกคนเข้ามาอันนี้เป็นห้องน้ำที่อยู่ตรงโถงกลาง ด้านในจะกว้างเมตรห้าสิบคูณสามเมตรหกค่ะ สไตล์ luxury หรูหรา อ่างล้างหน้ากระจก กั้นโซนเปียกโซนแห้งชักโครก และเดินเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยพื้นเรานะอันนี้ก็จะเป็นพื้นกันลื่นอย่างดี มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะอ่างใหญ่แค่ไหนลองดูค่ะนอนสบายกว้างข้างในนะคะเราก็จะมีส่วนของ shower แล้วก็แถมตัวเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ ยังไม่พอนะคะด้านนี้ค่ะ เราจะทำส่วนของโซนเก็บของไว้ให้ไม่ต้องวางของเกะกะเลยอันนี้ก็แถมให้ค่ะ
ตรงนี้มีโรงจอดรถด้วยนะคะ ขนาด หก เมตรคูณสิบ เมตร สามารถจอดได้สองคันจุกๆไปเลยค่ะ สามารถจอดรถด้านในได้อีก หรือว่าจะตั้งเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ เธอซื้อบ้านหลังนี้กันเถอะ
ทำไมอ่ะ
ราคาเนี้ยไม่มีที่ไหนแถมอ่างเลยนะ
บ้านแบบนี้เหรอ
ใช
แล้วราคาเท่าไหร่
่ ราคา สาม ล้านมีทอนแน่นอนค่ะ ถ้าสนใจโทรที่เบอร์นี้เลย